วันนี้เป็นวันที่ทำให้หัวใจของแฟนบอลไทยทุกคนเต้นแรงอีกครั้ง วันที่ทำให้ชื่อของราชมังคลากีฬาสถานกลับมาดังกึกก้องไปไกลถึงอีกซีกโลก วันที่ทำให้เรารู้ว่าฟุตบอลไม่ใช่แค่เกมที่ถูกเตะไปมาในสนาม แต่เป็นความหวังเป็นพลังเป็นเลือดที่สูบฉีดในหัวใจของคนทั้งชาติ และเป็นภาษาที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศเข้าใจตรงกันโดยไม่ต้องแปล วันนี้เรามารวมตัวกันในจุดที่ประวัติศาสตร์กำลังถูกเขียนอีกครั้ง โดยมีทีมชาติไทยของเราเป็นผู้ถือปากกา และสนามราชมังคลากีฬาสถานเป็นหน้ากระดาษขนาดใหญ่ที่พร้อมรองรับทุกภาพแห่งความทรงจำ ทุกเสียงเฮทุกความหวังและทุกน้ำตาแห่งความภูมิใจ เมื่อข่าวประกาศว่าในศึกคัดเลือกครั้งหน้า เส้นทางฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ในโซนเอเชียทีมชาติไทยจะได้เล่นในบ้านพบกับคู่ปรับสำคัญอย่างเติร์กเมนิสถาน เสียงเฮเสียงปรบมือเสียงตื่นเต้นและเสียงสนทนาในทุกกวงบอลก็เกิดขึ้นทันที เพราะนี่ไม่ใช่แค่เกมธรรมดาแต่เป็นเกมที่สะท้อนถึงหัวใจของนักเตะไทย สะท้อนถึงการสนับสนุนของแฟนบอล และสะท้อนถึงศักดิ์ศรีของชาติที่เราจะปกป้องในสนามแข่งระดับนานาชาติ การที่ราชมังคลากีฬาสถานได้รับเลือกให้เป็นสมรภูมิในเกมสำคัญนี้ ทำให้เราตระหนักอีกครั้งว่าสนามแห่งนี้ไม่ใช่แค่สนามกีฬาแต่เป็นบ้านของฟุตบอลไทยเป็นปราสาทแห่งศักดิ์ศรีเป็นสถานที่ที่ทีมชาติไทยได้สร้างเรื่องราวมากมาย ทั้งความสุขความเศร้าความหวังและชัยชนะที่คนไทยไม่มีวันลืม หลายปีที่ผ่านมาราชมังคลากีฬาสถานเคยเงียบเหงา เคยไร้ผู้ชมเต็มสนามในบางโอกาส แต่วันนี้มันกลับมาแล้วกลับมาพร้อมเสียงเชียร์ที่พร้อมจะดังสะเทือนพื้นดินกลับมาพร้อมความศรัทธาที่ไม่เคยหายไปไหน เพียงแค่รอเวลาที่เหมาะสมจะกลับมา และวันนี้คือวันนั้นวันที่เราจะเห็นคนไทยทุกภูมิภาคเดินทางมาร่วมเชียร์ทีมชาติไทยด้วยหัวใจเดียวกัน วันที่เสียงเชียร์ไทยแลนด์สู้ๆจะดังขึ้นอีกครั้งวันที่ธงไตรรงค์จะโบกสะบัดทั่วทั้งสนาม วันที่รอยยิ้มของเด็กๆความมุ่งมั่นของวัยรุ่นและความภาคภูมิใจของผู้ใหญ่จะหลอมรวมเป็นพลังเดียวที่พร้อมผลักทีมชาติไทยให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างสง่างามที่สุด การได้ปะทะกับเติร์กเมนิสถานไม่ใช่งานง่าย และไม่เคยง่ายเพราะทีมนี้คือทีมที่แข็งแรงมีวินัยเล่นบอลเร็วและสามารถพลิกเกมได้ในเสี้ยววินาที พวกเขามีประสิทธิภาพในการเข้าทำ มีความแข็งแกร่งทางร่างกายและมีความดุดันที่อาจทำให้ทีมคู่แข่งสะดุดได้เสมอ แต่เพราะความจริงข้อนี้เองที่ทำให้เกมนี้สำคัญยิ่งกว่าเกมไหนๆ เพราะเมื่อเราต้องเผชิญกับความท้าทายที่ใหญ่กว่า เราจึงยิ่งมีโอกาสแสดงให้โลกเห็นว่าไทยคือชาติฟุตบอลที่ยืนหยัดได้ แม้ต้องเผชิญกับอุปสรรคแค่ไหนเราก็พร้อมจะลุยพร้อมจะสู้พร้อมจะใช้หัวใจเป็นอาวุธและใช้เสียงของแฟนบอลเป็นพลังเสริมที่ทำให้ทีมเราแข็งแกร่งขึ้นอีกเท่าตัว ข่าวที่ว่านักเตะทีมชาติไทยเดินทางกลับถึงบ้านเพื่อเตรียมฝึกซ้อมต่อทันที เป็นสัญญาณหนึ่งที่ชัดเจนว่าพวกเขาไม่ได้มองเกมนี้เป็นเพียงเกมหนึ่งในตารางการแข่งขัน แต่เป็นภารกิจ เป็นหน้าที่ และเป็นเกียรติที่ได้รับเกียรติจากคนไทยทั้งประเทศให้สวมเสื้อทีมชาติ ไม่ว่าจะพวกเขาจะเหนื่อยล้าจากการเดินทางแค่ไหน ไม่ว่าจะเจอโปรแกรมอัดแน่นแค่ไหน แต่เมื่อหน้าที่เรียกร้องพวกเขาก็พร้อมตอบรับด้วยความเต็มใจและด้วยหัวใจที่รักชาติ เหมือนที่พวกเราทุกคนเฝ้ารอให้ทีมชาติของเรากลับบ้าน เพื่อก้าวลุยศึกสำคัญที่กำลังจะเริ่มต้น การกลับบ้านของนักเตะไม่ใช่แค่การกลับมาพักแต่เป็นการกลับมารับพลังจากบ้านเกิด รับกำลังใจมากมายจากแฟนบอลรับเสียงปรบมือที่รออยู่และเป็นการกลับมาระลึกถึงภาระหนักที่พวกเขาแบกไว้บนไหล่ ภาระที่ชื่อว่า ความคาดหวังของคนไทยทั้งประเทศ แต่นักเตะไทยในยุคนี้ไม่ได้หวั่น ไม่น้อยเนื้อต่ำใจพวกเขามีความกล้าหาญมีวินัยมีความมุ่งมั่น และมีเลือดนักสู้เต็มตัวเพราะพวกเขารู้ว่าทุกคะแนนในศึกคัดบอลโลกมีค่ามาก ทุกนัดคือประวัติศาสตร์ทุกวินาทีสำคัญหมดและทุกอย่างที่พวกเขาทำจะอยู่ในสายตาของแฟนบอลที่เฝ้ารอคอยอย่างเต็มใจ ราชมังคลากีฬาสถานกำลังเตรียมตัวต้อนรับศึกใหญ่ครั้งนี้อย่างเต็มรูปแบบ เสียงประกาศขายบัตรที่ดังเพียงไม่กี่นาทีก็หมดลง บอกให้เรารู้ทันทีว่าแฟนบอลไทยไม่ได้หายไปไหนไม่ได้ลดจำนวนลงไม่ได้หมดศรัทธาแต่กำลังรอเพียงโอกาสที่จะกลับมาปลดปล่อยเสียงเชียร์ในสนามจริงแบบเต็มพลังอีกครั้ง ภาพแฟนบอลยืนรอคิวซื้อตั๋วภาพเสื้อทีมชาติไทยรุ่นล่าสุดถูกซื้ออย่างรวดเร็ว ภาพคนไทยจากเหนือจรดใต้เตรียมจัดทริปมาราชมัง ล้วนเป็นหลักฐานชัดเจนว่า ฟุตบอลไทยยังหายใจอยู่และหายใจแรงขึ้นกว่าเดิม ความรู้สึก สนามแตก ไม่ใช่คำพูดเล่นๆแต่คือภาพจริงที่กำลังจะเกิดขึ้น เราจะเห็นคนจำนวนมหาศาลหลั่งไหลเข้าสู่ราชมังคลากีฬาสถานตั้งแต่เช้าจรดค่ำ วันแข่งขันจะเต็มไปด้วยสีสันของธงชาติไทย เต็มไปด้วยเสียงเพลงรักชาติเต็มไปด้วยการตะโกนชื่อของนักเตะแต่ละคน และเมื่อเสียงนกหวีดแรกดังขึ้น เราทุกคนจะกลายเป็นหนึ่งเดียวประกาศให้รู้ว่าความสามัคคีของแฟนบอลไทยคือพลังที่คู่แข่งต้องเกรงใจ ภาพของนักเตะไทยเดินลงสนามอย่างเชื่อมั่น ก้าวทีละก้าวด้วยหัวใจอันหนักแน่น มองไปยังคนไทยนับหมื่นนับแสนในอัฒจันทร์ นั่นคือภาพที่จะสั่นสะเทือนหัวใจของเรา เพราะนั่นไม่ใช่แค่ผู้เล่น สิบเอ็ด คนแต่มันคือความฝันของชาติที่กำลังเดินลงไปประกาศศักดา ไม่มีเกมไหนง่าย และไม่มีเกมไหนที่ไทยควรมองข้าม แต่ทุกเกมคือโอกาสที่จะพิสูจน์ว่าเรากำลังก้าวไปข้างหน้า และกำลังก้าวไปอย่างภาคภูมิ ทีมเติร์กเมนิสถานเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งทางร่างกาย และมีบอลไดเรกที่รวดเร็วแต่นักเตะไทยมีความได้เปรียบที่พลังเชียร์ มีความได้เปรียบที่สภาพแวดล้อมในบ้าน มีความได้เปรียบที่ความคุ้นเคยของสนาม และที่สำคัญคือมีความได้เปรียบทางความมุ่งมั่น เพราะไม่มีอะไรทำให้นักฟุตบอลภูมิใจได้มากไปกว่าการปกป้องเกียรติของชาติในสนามที่เป็นบ้านของเราเอง การได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลคือพลังที่เปลี่ยนเกมได้ แบบที่ตัวเลขสถิติไม่มีวันบอกเราได้ แต่หัวใจของนักฟุตบอลรู้ดี โค้ชทีมชาติไทยทีมงานสตาฟและนักเตะทุกคนรู้ดีว่าการแข่งขันระดับนี้ความผิดพลาดเพียงนิดเดียวอาจทำให้ทีมเสียประตู แต่ความทุ่มเทเพียงเสี้ยววินาที ก็อาจสร้างประวัติศาสตร์เช่นกัน นี่คือเหตุผลที่นักเตะไทยกลับมาซ้อมทันที ซ้อมทั้งเช้าและเย็นซ้อมทั้งแท็กติกและความฟิตซ้อมจนเหนื่อยล้าแต่ไม่มีใครยอมแพ้เพราะพวกเขารู้ว่าแฟนบอลไทยกำลังรอ และกำลังคาดหวังให้พวกเขาเป็นผู้สร้างความหวังในเส้นทางบอลโลก วันนี้เรามายืนอยู่ในยุคที่ฟุตบอลไทยเริ่มกลับมามีจังหวะ มีพลังมีทิศทางที่ดีขึ้นจากการรวมพลังของทุกฝ่าย ทั้งสมาคมทีมงานนักเตะสปอนเซอร์ และที่สำคัญที่สุดคือแฟนบอลการที่เราจะก้าวไปให้ไกลขึ้นจำเป็นต้องมีความสามัคคีที่แข็งแกร่ง และการสนับสนุนจากแฟนบอลคือสิ่งที่ทำให้ทีมเดินหน้าได้แบบไม่ต้องหันหลังมองกลับมา เราต้องขอบคุณนักเตะทุกคนที่ทุ่มเทร่างกายและหัวใจ ต้องขอบคุณโค้ชที่วางแผนอย่างละเอียด ต้องขอบคุณแฟนบอลที่อยู่เคียงข้างไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ และต้องขอบคุณทุกคนที่ยังเชื่อว่าวันหนึ่งทีมชาติไทยจะไปไกลกว่าเดิม ไปไกลกว่าสิ่งที่ใครหลายคนคาดคิด และไปไกลจนโลกต้องหยุดมอง ศึกที่จะพบเติร์กเมนิสถานคือบททดสอบ เป็นบทพิสูจน์และเป็นโอกาสที่ทีมชาติไทยจะก้าวข้ามข้อจำกัดของตัวเอง พวกเขาจะลงเล่นด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยม พวกเขาจะต่อสู้ด้วยความมุ่งมั่นจนวินาทีสุดท้าย และพวกเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คนไทยยิ้มด้วยความภูมิใจอีกครั้ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเกมนั้น คนไทยทั้งประเทศจะยืนอยู่ข้างนักเตะเหมือนเดิม เพราะนี่คือทีมชาติของเราและนี่คือบ้านของเรา ราชมังคลากีฬาสถานพร้อมแล้วแฟนบอลไทยพร้อมแล้วนักเตะไทยพร้อมแล้วประเทศไทยพร้อมแล้วถึงเวลาที่เราจะทำให้โลกได้ยินเสียงของเราอีกครั้ง ถึงเวลาที่เราจะประกาศให้รู้ว่า ฟุตบอลไทยไม่เคยตายไม่เคยหายไปและกำลังกลับมาอย่างยิ่งใหญ่กว่าเดิม วันนี้เรามาร่วมกันส่งพลังให้ทีมชาติไทย ก้าวขึ้นสนามด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ลุยไปด้วยกันชนะไปด้วยกันและภูมิใจไปด้วยกันเพราะนี่คือประเทศไทยนี่คือตัวตนของเราและนี่คือทีมชาติของพวกเรา